พยัญชนะไทยกลุ่มเขียนปานกลาง กอไก่ เริ่มจากฐาน ลากเส้นตั้งสามส่วน ลากปากไก่เป็นจะงอยโค้ง ปากไก่ยื่นหน้าหนึ่งส่วน โค้งคว่ำกว้างสองส่วน ลากเส้นดิ่ง จดเส้นฐาน ถอถุง หัวหลังล่าง เริ่มหัวจากด้านล่าง ม้วนตามเข็มนาฬิกา ลากเส้นตั้งสามส่วน ลากปากไก่เป็นจะงอยโค้ง ปากไก่ยื่นหน้าหนึ่งส่วน โค้งคว่ำกว้างสองส่วน ลากเส้นดิ่ง จดเส้นฐาน ภอสำเภา หัวหน้าล่าง เริ่มหัวจากด้านล่าง ม้วนทวนเข็มนาฬิกา ลากเส้นตั้งสามส่วน ลากปากไก่เป็นจะงอยโค้ง ปากไก่ยื่นหน้าหนึ่งส่วน โค้งคว่ำกว้างสองส่วน ลากเส้นดิ่ง จดเส้นฐาน ฝอฝา หัวหลังบน เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนทวนเข็มนาฬิกา ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ลากเส้นทแยงขึ้นหลังสูงสองส่วน กว้างหนึ่งส่วน ลากเส้นทแยงลงหลังจดเส้นฐานกว้างหนึ่งส่วน ลากเส้นตั้งเลยเส้นหลักขึ้นไปสองส่วน พอพาน หัวหน้าบน เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนตามเข็มนาฬิกา ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ลากเส้นทแยงขึ้นหลังจดเส้นหลักกว้างหนึ่งส่วน ลากเส้นทแยงลงหลังจดเส้นฐานกว้างหนึ่งส่วน ลากเส้นตั้ง จดเส้นหลัก ผอผึ้ง หัวหลังบน เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนทวนเข็มนาฬิกา ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ลากเส้นทแยงขึ้นหลัง สูงสองส่วน กว้างหนึ่งส่วน ลากเส้นทแยงลงหลังจดเส้นฐานกว้างหนึ่งส่วน ลากเส้นตั้งจดเส้นหลัก ฟอฟัน หัวหน้าบน เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนตามเข็มนาฬิกา ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ลากเส้นทแยงขึ้นหลังจดเส้นหลักกว้าง1ส่วน ลากเส้นทแยงลงหลังจดเส้นฐานกว้าง1ส่วน ลากเส้นตั้งเลยเส้นหลักขึ้นไป2ส่วน ยอยักษ์ หัวหลังบน เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนทวนเข็มนาฬิกา ลากเส้นดิ่งถึงเศษ3/4ส่วนของส่วนที่2ทำเหยียกฟันปลาขนาดเศษ1/2ส่วน ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ลากเส้นล่างตรงไปทางขวาทับเส้นฐานกว้าง2ส่วน ลากเส้นตั้งจดเส้นหลัก ลอจุฬา หัวหน้าบน เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนตามเข็มนาฬิกา ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ลากเส้นทแยงขึ้นหลังจดเส้นหลักกว้าง1ส่วน ลากเส้นทแยงลงหลังจดเส้นฐานกว้าง1ส่วน ลากเส้นตั้งเลยเส้นหลักขึ้นไปเศษ1/2ส่วน หางบนขมวดตวัดเป็นวงรี เส้นบนของวงรีชิดเส้นบนของส่วนที่4บน วงรีกว้าง1 เศษ1/2ส่วน ปลายหางกว้างเศษ1/4ส่วน คอควาย หัวหลังกลาง เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนทวนเข็มนาฬิกา ลากเส้นทแยงลงหน้าเป็นเส้นโค้งจดเส้นฐานกว้างเศษ1/2ส่วน ลากเส้นตั้งหน้า3ส่วน ลากเส้นบนโค้งเต็มส่วนที่1กว้าง2ส่วน ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐานดอเด็ก หัวหน้ากลาง เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนตามเข็มนาฬิกา ลากเส้นทแยงลงหน้าจดเส้นฐานกว้าง1ส่วน ลากเส้นตั้งหน้า3ส่วน ลากเส้นบนโค้งเต็มส่วนที่1กว้าง2ส่วน ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ตอเต่า หัวหน้ากลาง เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนตามเข็มนาฬิกา ลากเส้นทแยงลงหน้าจดเส้นฐานกว้าง1ส่วน ลากเส้นตั้งหน้า3ส่วน ลากเส้นบนหยักโค้งเต็มส่วนที่1กว้าง2ส่วน ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน คอคน หัวหลังกลาง เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนทวนเข็มนาฬิกา ลากเส้นทแยงลงหน้าเป็นเส้นโค้งจดเส้นฐาน กว้างเศษ1/2ส่วน ลากเส้นตั้งหน้า3ส่วน ลากเส้นบนหยักโค้งเต็มส่วนที่1กว้าง2ส่วน ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน
ได้เลยครับ
ศอศาลา หัวหลังกลาง เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนทวนเข็มนาฬิกา ลากเส้นทแยงลงหน้าเป็นเส้นโค้งจดเส้นฐาน กว้างเศษ1/2ส่วน ลากเส้นตั้งหน้า3ส่วน ลากเส้นบนโค้งเต็มส่วนที่1กว้าง2ส่วน ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน หางบน เป็นเส้นเฉียงโค้งจากกึ่งกลางเส้นบนของส่วนหลัง ถึงเต็มส่วนที่4บน
เริ่มเลยนะครับ
ขอไข่ เขียนหัวอักษรแบบหัวขมวดหักหน้าบน ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ลากเส้นล่างตรงไปทางขวาทับเส้นฐานกว้าง1ส่วน ลากเส้นตั้งจดเส้นหลัก ขอขวด เขียนหัวอักษรแบบหัวหยัก หัวโค้ง หน้าบน ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ลากเส้นล่างตรงไปทางขวาทับเส้นฐานกว้าง1ส่วน ลากเส้นตั้งจดเส้นหลัก ชอช้าง เขียนหัวอักษรแบบหัวขมวดหักหน้าบน ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ลากเส้นล่างตรงไปทางขวาทับเส้นฐานกว้าง1ส่วน ลากเส้นตั้ง3ส่วน หยักเข้าเกือบชิดกับส่วนหัว ลากหางบนเป็นเส้นเฉียงโค้ง1ส่วน ซอโซ่ เขียนหัวอักษรแบบหัวหยัก หัวโค้ง หน้าบน ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ลากเส้นล่างตรงไปทางขวาทับเส้นฐานกว้าง1ส่วน ลากเส้นตั้ง3ส่วน หยักเข้าเกือบชิดกับส่วนหัว ลากหางบนเป็นเส้นเฉียงโค้ง1ส่วนถึงส่วนที่4บน มอม้า หัวหน้าบน เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนตามเข็มนาฬิกา ลากเส้นดิ่งถึงกึ่งกลางของส่วนที่4 ขมวดหน้ากลม1ส่วน ลากเส้นล่างเฉียงลงจุดเส้นฐานลำตัวหลัก กว้าง1 เศษ 1/2 ส่วน ลากเส้นตั้ง จดเส้นหลัก นอหนู หัวหน้าบน เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนตามเข็มนาฬิกา ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ลากเส้นล่างเฉียงขึ้น แล้วขมวดหลังกลม1ส่วน ลำตัวหลักกว้าง1 เศษ 1/2 ส่วน ลากเส้นตั้ง จดเส้นหลัก คอระฆัง เขียนหัวอักษรแบบหัวหยักหัวโค้งหน้าบน ลากเส้นดิ่งถึงกึ่งกลางของส่วนที่4 ขมวดหน้ากลม1ส่วน ลากเส้นล่างเฉียงลงจุดเส้นฐาน ลำตัวหลักกว้าง1 เศษ 1/2 ส่วน ลากเส้นตั้ง จดเส้นหลัก ชอชิง หัวหน้ากลาง เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนตามเข็มนาฬิกา ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ลากเส้นล่างเฉียงขึ้น แล้วขมวดหลังกลม1ส่วน ลำตัวหลักกว้าง1 เศษ 1/2 ส่วน ลากเส้นตั้งขึ้น3ส่วน ลากเส้นบนโค้งเต็ม1ส่วนกว้าง3ส่วน
เริ่มได้เลยครับ
ทอทหาร หัวหน้าบน เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนตามเข็มนาฬิกา ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ลากเส้นทแยงขึ้นหลังจดเส้นหลัก กว้าง1 เศษ1ส่วน2ส่วน ลากเส้นโค้งในส่วนที่1ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน หอหีบ หัวหน้าบน เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนตามเข็มนาฬิกา ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ลากเส้นทแยงขึ้นหลังถึงเศษ1ส่วน2ส่วนในส่วนที่1กว้าง2ส่วน ขมวดหลังหลบกลมเต็ม1ส่วน ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ทมณโฑ เขียนหัวอักษรแบบหัวหยัก หัวโค้ง หน้าบน ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐาน ลากเส้นทแยงขึ้นหลังจดเส้นหลัก กว้าง1 เศษ1ส่วน2ส่วน ลากเส้นโค้งในส่วนที่1ลากเส้นดิ่งจดเส้นฐานลอลิง หัวหลังล่าง เริ่มหัวจากด้านล่าง ม้วนตามเข็มนาฬิกา ลากเส้นทแยงโค้งขึ้นหลัง3ส่วน กว้าง1ส่วน ลากเส้นทแยงโค้งลงหลังจดเส้นฐานกว้าง1ส่วน ลากเส้นตั้งขึ้น3ส่วน ลากเส้นบนโค้งเต็มส่วนที่1กว้าง2 เศษ1ส่วน2ส่วน สอเสือ หัวหลังล่าง เริ่มหัวจากด้านล่าง ม้วนตามเข็มนาฬิกา ลากเส้นทแยงโค้งขึ้นหลัง3ส่วน กว้าง1ส่วน ลากเส้นทแยงโค้งลงหลังจดเส้นฐานกว้าง1ส่วน ลากเส้นตั้งขึ้น3ส่วน ลากเส้นบนโค้งเต็มส่วนที่1กว้าง2 เศษ1ส่วน2ส่วน หางบนเป็นเส้นเฉียงโค้งจากกึ่งกลางเส้นบนส่วนหลังถึงเต็มส่วนที่4บน ออ่าง หัวหลังกลาง เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนทวนเข็มนาฬิกา ลากเส้นดิ่งถึงเศษ3ส่วน4ของส่วนที่ 4 ลากเส้นโค้งหงายไปทางขวากว้าง2ส่วน ลากเส้นตั้งถึงเส้นล่างของส่วนที่ 1 ลากเส้นบนโค้งเต็มส่วนที่ 1 กว้าง2เศษ1ส่วน2ส่วนฮอนกฮูก หัวหลังกลาง เริ่มหัวจากด้านบน ม้วนทวนเข็มนาฬิกา ลากเส้นดิ่งถึงเศษ3ส่วน4ของส่วนที่ 4 ลากเส้นโค้งหงายไปทางขวา กว้าง2ส่วน ลากเส้นตั้งถึงเส้นล่างของส่วนที่ 1 หางบน ม้วนขมวดตวัดเป็นวงรี เส้นบนของวงรีและปลายหางชิดเส้นหลัก วงรีกว้าง2ส่วน